ข้อถัดมาเนี่ยหลักการทำเนี่ยครูจะบอกว่ามันเหมือนเดิม มันเหมือนเดิมนะครับเขาให้เราหา คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม เหมือนเดิมของข้อมูลตัวนี้เลย สอง แปด หก สิบสอง เจ็ด เจ็ด สิบ ห้า สิบหก สาม สิบสอง สิบสี่ สิบสี่ สิบสาม แล้วก็ สิบห้า นี่หาอะไร คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ขั้นตอนแรกเลยนะ จงเรียงข้อมูลนะครูจะพูดกล่อมเข้าไปในหัวนักเรียนเนี่ยตลอดเลยว่าเรียงข้อมูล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  เพราะว่ามันสำคัญนะ หลายคนทำผิดตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยโอ้โหแบบน่าเสียดายอ่ะน่าเสียดายอ่ะเรียงข้อมูล เวลาเขียนเรียงข้อมูลเนี่ยข้อควรระวังก็คือว่ากรุณาเขียนให้ครบทุกตัวด้วยนะ เวลาเขียนแล้วพยายามเอ่อ double check ด้วยนะเออตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเออเราเรียงข้อมูลถูกหรือเปล่า ตัวแรกคือ สอง สาม ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด สิบ สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก พยายามนับซ้ำอีกทีหนึ่งว่าเออข้อมูลมันครบจริงๆนะครับ พยายามนับซ้ำอีกทีหนึ่งอย่าให้มันขาดอย่าให้มันเกินนะ ขั้นตอนถัดมาขั้นตอนที่สองคือการหามัธยฐานครูก็ทำเหมือนเดิมตัดซ้ายตัดขวานะเออตัดกี่ครั้งเนี่ยอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะตัดเจ็ดครั้งนะครับอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะนักเรียนจะเห็นป่ะมาเหลือตัวที่ไม่ได้ตัดอยู่เพียงแค่ตัวเดียว ตัวนี้แหละคือพระเอกของเรา ซึ่งมันก็คือมัธยฐาน ซึ่งมัธยฐานตรงนี้มันคืออะไรนักเรียน มันคือ คิว สอง นั่นเอง เห็นไหม คิว สอง โผล่มาตัวแรกเลย คิว สอง มันโผล่มาตัวแรกเลย ฉะนั้นเราเขียนได้เลยนะว่ามัธยฐานนะครับ มีค่าเป็นอะไร มีค่าเป็น สิบ นะครับ ก็คือ คิว สอง เท่ากับ สิบ นั่นเองนี่เห็นปะมันง่ายนะ มันง่ายนะ เพียงแค่เรารู้หลักการแค่นิดเดียวเราก็ทำได้แล้ว ถัดจากนั้นเรามาหา คิว หนึ่ง เวลาหา คิว หนึ่ง เนี่ยเราก็ดูข้อมูลทางฝั่งซ้ายตัวที่มันน้อยกว่า สิบอะทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยก็คือมี สอง สาม ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด อ่ะ ครูขอลอกออกมาเขียนเพื่อเราได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ มี สอง สาม ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด นะครับ หาอะไร หามัธยฐานของมัน เราลองตัดซ้ายตัดขวานะ ตัดสามตัวก็พอ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มันก็คือเลขอะไร มันก็คือเลขหกนั่นเอง ตัวนี้นะครับ มันคืออะไร มันคือ Q อะไร Q Q Q คิว หนึ่ง นะ อ่ะ คือ คิว หนึ่ง อืม เป็น คิว หนึ่ง นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับหก คิว หนึ่ง เท่ากับอะไร เท่ากับหก แบบนี้ อ่ะ เรียบร้อย ถัดมาขั้นตอนที่สี่ หา คิว คิว สาม คิว สาม ก็ดูตัวที่มันมากกว่า สิบ ตัวเนี้ยขึ้นไปก็คือก้อนนี้ทั้งก้อนเลย มี สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ อ่า ลอกลงมาเขียนเลย มี สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก นะครับ อ่า นักเรียนตัดซ้ายตัดขวานะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เราได้แล้ว ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือมัธยฐาน แต่ไอ้มัธยฐานตรงเนี้ยมันเป็นอะไร มันเป็น คิว สาม นะครับ มันเป็น คิว สาม นะ อ่า ตรงนี้ก็คือ คิว สาม ได้ครบแล้วนะ ได้ครบแล้วนะ คิว สาม มีค่าเป็น สิบสี่ สรุปคำตอบอีกครั้งหนึ่ง คิว หนึ่ง เป็น หก คิว สอง เป็น สิบ คิว สาม เป็น สิบสี่ เห็นไหม มันเรียงกันจากน้อยไปหามาก หก สิบ สิบสี่ นะครับผม